สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 24 มีนาคมนะครับ ก็สำหรับฮานอยพิเศษวันศุกร์นี้มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เมื่อวาน 9 ไม่มามา 8 นะครับ มี 83 มา 82 เนาะเมื่อวานสลับกันครับฮานอยปกติมี 82 แต่มา 83 ทำไปได้นะครับ ลุ้นกันต่อส่งท้ายแล้วกันนะครับ ก่อนจะหยุดพักผ่อนพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้ 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 นะครับ เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบเนาะตามครับ ถ้าไม่ชอบเลยไปนะครับ 9 กับ 0 0 กับ 9 หน้ามีหน้ามาครับ 09 19 09 19 49 ครับ 89 02 08 มาศูนย์เข้าไปครับผม มา4ดีกว่า ชอบ 4 ก็ 3 ตัวครับ อยากแตกตรงเอา 4 ไปมัดได้เล่น 3 กลับ 6 กลับนะครับ ถ้ากรณีรูด 9 ในสุด 90 หรือจะ 0 9 4 4 9 0 ลุ้นกันครับตอน 17:30 น.ครับ